ครับก็สวัสดีครับพิศิษฎ์ เป็ดทองนะครับเป็นประธานศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านดินแดงแล้วก็เป็นร้านกาแฟกาแฟขี้ชะมดลำทับกระบี่ครับ ก็โดยความชอบส่วนตัวนะครับชอบชอบในต้นกาแฟแล้วก็กาแฟที่นี่ปลูกมาตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสิบห้า ที่นี่เขาขายเป็นวัตถุดิบเขาไม่เคยแปรรูปพอเราขายเป็นวัตถุดิบเนี่ยราคาก็ขึ้นอยู่กับบริษัทกับโรงงานโรงงานซื้อกิโลละร้อยก็ดีไปซื้อยี่สิบบาทเราก็ต้องขายแต่ผมมองว่าในเมื่อเราต้องการอนุรักษ์มันก็ต้องเพิ่มมูลค่าเราด้วยก็เลยคิดแปรรูปเพราะว่าผลิตภัณฑ์ที่เราแปรรูปเนี่ยเราสามารถกำหนดราคาของเราได้พอเริ่มแปรรูปเนี่ยที่นี่ก็จัดเป็นศูนย์เรียนรู้เพื่อจะ แบ่งปันองค์ความรู้แล้วก็จัดเป็นกิจกรรมท่องเที่ยวรายได้หลักของกลุ่มก็จะมาจากขายผลิตภัณฑ์จากกาแฟก็จะเป็นกาแฟขี้ชะมดกาแฟโรบัสต้าแล้วก็ผลิตภัณฑ์ผลไม้ตามฤดูกาลครับ กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมก็จะมีหน้าที่ในการส่งเสริมกิจกรรมของกลุ่มเขาก็เข้ามาสอนการทำผลิตภัณฑ์จากกาแฟผลิตภัณฑ์กาแฟของผมเนี่ยก็จะเป็นเอสเปรสโซ่คาราเมลคัสตาร์ดแล้วก็สอนการทำตลาดออนไลน์ปรับปรุงพัฒนารูปแบบที่ทำให้ช่องทางการตลาดมันไปได้ดีขึ้นตอนนี้ก็จะมีเพจของตัวเองนะครับใน Facebook ใน ไลน์ นี่ครับ สำหรับการทำเกษตรนะครับเราต้องมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจแล้วก็มีความรอคอยสามอย่างเนี่ยพอประกอบกันแล้วเนี่ยทำให้เรามีผลิตภัณฑ์ในชุมชนซึ่งผมมองว่ามันเป็นความมั่นคงในอนาคตครับ